ขอเส้นเทพแห่งการจะขับรถหนีผู้เป็นอมตะ ขอให้ข้าพเจ้ามีคงพันชาตรีและมีมายมด้วยเถิด วันนี้จะมาเล่าเรื่อง เทพแห่งการจะขับรถหนี เกี่ยวกับความฝัน คือจะไปวิเคราะห์ความฝัน ของที่เล่าอันที่แล้ว ผมมองว่ามิตินี้นะมันน่าจะเป็นมิติ คือผมเชื่อว่าเป็นมิติต่อจากมิติที่3มิติที่3คือมิติที่มนุษย์เราอยู่ ผมเชื่ออย่างนั้น แล้วโลกตรงนั้นน่าจะคล้ายๆกับ เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเลยผมมองอย่างนั้น แล้วการสู้ก็น่าจะสู้ไปเรื่อย